สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกันสำหรับครึ่งหลังก็จะเป็นสังหารเอสปาด้าได้ damage เพิ่ม 3 เท่าระวังติดอ่อนแรง ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยก็จะโดนหัน damage เหลือ1ใน2ถ้าเป็นตีสีแดงเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่า แล้วก็ damage ถ้าไม่ตายก็จะโดนหันเหลือ1ใน2เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารเอสปาด้าเนาะตีสีแดงก็มีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัว main เนี่ยหลักๆเลยเนาะก็แนะนำคือเคมปาจิร่างครบรอบ 9 ปีเนาะก็แรงที่สุดแล้ว รองลงมาเนี่ยก็จะมีบรูโน่เนาะที่พอไหว แต่ว่าบรูโน่เนี่ยก็ค่อนข้างต้องพึ่งเกจเนาะ ตัวของบรูโน่เนี่ยถ้าเกจไม่เปิดก็ค่อนข้างจะเบามากๆ แล้วก็ตัว gameplay ของเขาเองก็ ไม่ได้กว้างมากเนาะใน skill 1 2อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบเป็นด้านหน้า แต่ว่ามันไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้กว้างแบบกว้างแบบเวอร์เท่าไหร่เนาะแต่ว่า skill 3มันก็เป็นทั้งจอมันก็พอเล่นได้อยู่ แต่ว่าความแรงเนี่ยยังไงเคมปาจิมันก็แรงกว่ามากๆอยู่แล้วเนาะก็ถ้ามีเคมปาจิก็ใช้เคมปาจิ ก็จะดีกว่าเนาะ ในส่วนของตัว main เนี่ยนอกเหนือจากนี้ก็เริ่มไม่ค่อยน่าใช้เนาะเพราะว่ามันจะเริ่มเก่าแล้วก็คือลูเคีย ลูเคียเนี่ยจริงๆก็ แรงประมาณนึงแต่ว่าในปัจจุบันมันก็ถือว่าเบาลงไปมากแล้วเนาะเขาไม่มีพวก SP 80 ไม่มีอะไรด้วยก็เลยยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เลยเนาะก็เลยไม่ค่อยแนะนำแล้วนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแล้วเนาะหลักๆเลยก็มีเคมปาจิกับบรูโน่ที่ใช้ได้เนาะแต่บรูโน่ก็อาจจะแบบถ้าเรามีเคมเราก็ไม่ค่อยน่าใช้หรอกบรูโน่ ส่วนตัว sup เนี่ย หลักๆก็มีอยู่ประมาณ2ตัวละครเนาะที่เป็นสายโจมตีปกติที่น่าใช้ก็คือมีลูเคียกับตัวของไอเซนเนาะลูเคียเนี่ยจะดีกว่าไอเซนตรงที่ว่าเขาจะมีเรื่องของเพิ่ม ฮิตของการโจมตีปกติในการตีกิลด้วยเนาะแต่ไอเซนเขาจะไม่มี เพราะว่า2ตัวละครนี้เนี่ยเขาก็มีอาบิเหมือนในการตีกิลเหมือนกันเนาะแต่ว่าลูเคียจะได้มากกว่าไอเซน1อย่าง เลยทำให้ลูเคียเนี่ยก็น่าใช้มากกว่าไอเซนเนาะเพราะว่าอีกตัวละครนึงเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใส่ buff เนาะซึ่ง2ตัวละครเนี้ยเขาจะไม่มี buff ทั้งคู่ ถ้าแบบต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็ลูเคียก็จะดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าเอามาใช้ก็คือดอนโดนี่เนาะดอนโดนี่เนี่ยเขาเป็นสาย skill ก็จริงแต่ว่า skill 2ของเขาเนี่ยเป็น buff เนาะแล้วก็เป็น super buff ด้วยก็เลยค่อนข้างน่าใช้เหมือนกันเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มีโล่เนาะมีแต่ buff อย่างเดียวก็อาจจะมีโอกาสตายสูงเนาะสำหรับดอนโดนี่เพราะว่าเขาเป็นสาย skill ก็อาจจะไม่ได้ดีมากเลยเราก็ถ้าไม่มีเนาะก็เหมือนเดิมพวกเนลคริสต์มาสฮิเมเมตอะไรเงี้ยเอามาแค่แบบมาใช้เป็น super buff แล้วก็มีโล่อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่เป็นสังหารตรงเนี่ยแล้วมี buff พวกเนี้ยก็นอกจากดอนโดนี่เนี่ยมันก็ไม่มีเนาะ ไม่งั้นเก่ามากๆเลยคือเคมแต่ไม่น่าใช้เนาะ เก่าเกินไปไปใช้ตัว คนละสังหารยังจะดีกว่า เคมมันเก่าเกินไปนะเคมล่างเนี่ยร่างที่เป็นร่างนั่งหินก็สำหรับตัวละครก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน เดี๋ยวเรามาตีกิวกันเนาะก็ดึงประวัติเดิม เราใช้เป็นเคมลูเคียแล้วก็เป็นเนลคริสต์มาสเนาะในการเอามา buff จริงๆมันเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้เนาะเคมเนี่ยเขาสามารถใช้ตัวละครอย่างอากรแล้วก็ชินจิได้เหมือนกัน เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยแรงอย่างเดียวเลยเนาะแรงคนเดียวเลยเพราะว่า อย่างอากรเนี่ยเขาจะมี buff เพื่อนร่วมทีมเนาะทีมปาร์ตี้ที่เป็นสีฟ้าเหมือนกับเขาเนี่ยเขาจะได้ damage skill เพิ่มแล้วก็ถ้าเกิดเป็นโยมทูต ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเขาจะมีแบบติดสถานะเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดด้วย 40% เนาะ แล้วก็จะมีชินจิอีกคนนึงเนาะชินจิเขาจะได้เป็น หัวหน้าหน่วยสีฟ้า เพิ่ม damage skill 20% เนาะก็สามารถใส่คู่กันไปก็ได้ถ้าเกิดเราอยากจะเน้นให้เค็มเนี่ยตีแรงคนเดียวเลย หรือเราอาจจะไม่มีตัว sup อะไรเงี้ยคือเราอาจจะไม่มีตัวของลูเคียหรือไอเซนอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดเค็มเราแบบ เน้นแรงๆไปเลยเนาะคัมภีร์เยอะอะไรเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้เราลองทีมนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เป็นเคมเป็นลูเคียแล้วก็เป็นเนลคริสต์มาส เดี๋ยวเคมเราขอเปลี่ยนหน่อยเนาะเพราะว่า เคมเรา จะเปลี่ยนตาลองเนาะตาลองมันเกิดใหม่ได้แล้วก็เลยจะเอามาใส่ ก็ใส่เป็นตาลองเป็นลูกบอลกะโหลกแล้วก็ถ้วยบดชาหรือไม่ก็ผ้าคาดก็ได้เนาะที่เป็นเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารก็ได้เหมือนกัน ลิงก์น่าจะไม่มีไม่มีอัปเดตมั้ง ลิงก์เนี่ยแหละ ลิงก์ก็เป็นลด cooldown เนาะแล้วก็ เมื่อเลือดเต็มมีเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill แล้วก็มีเพิ่ม damage skill 20% 16% ไป เข้มเนี่ยเรามี3คัมภีร์เนาะ ก็อัพเรียบร้อย SP Critical แล้วก็ ATK โบนัสจะเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% กับติดแผลฉกรรจ์เพิ่ม damage ทั้งหมด 40% เพราะว่าเคมเนี่ยเขามีสถานะแผลฉกรรจ์เนาะซึ่งแผลฉกรรจ์เนี่ยโบนัสอะมันให้สูงถึง40ก็เลย ค่อนข้างน่าเลือกเหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าไม่อยากเลือกเป็นแบบพวกติดแผลฉกรรจ์ก็เลือก SP ก็ได้เหมือนกัน ตัวถัดมาเนาะลูเคียเราจะใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นเหยียดล้อฮัลโลเนาะลิงก็เน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติเลย30 30เพราะว่าเขาไม่ได้มี buff อยู่แล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องใส่พวกลด cooldown หรืออะไรอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนลิงก์ สักนิดนึง ใส่เป็น30ให้หมดเลยแล้วกัน ลิงก์เคียวราคุไม่น่าได้ใช้เนาะเพราะว่ามันต้องเลือดเต็มซึ่งลูเคียเนี่ยเขา น่าจะไม่ได้เลือดเต็ม เพราะเขาไม่มีโล่ด้วยเนาะก็ ไม่ใส่ดีกว่า ใส่เป็น 30% เพิ่ม damage โจมตีปกติทั้งหมดเลย ลูเคียเรามีคัมภีร์เดียวเนาะแล้วก็อัพเต็มเรียบร้อยโบนัสก็จะเรื่อง ใส่เป็นติดแผลฉกรรจ์ตีแรงขึ้น 40% เหมือนกันเนาะใส่ตามตัว main ที่เราใช้ ก็คือเคมบาจิเนาะถึงลูเคียเขาจะมีเรื่องติดน้ำแข็งมาก็ตามแต่ก็ ไม่สน แล้วก็ในส่วนของโบนัสอีกอันหนึ่งเราเลือกเป็น ATK มาเพราะว่าเราเอาไปลิงก์ด้วยเนาะเราก็เลยใส่เป็น ATK จะใส่เป็น Critical ก็ได้เนาะเพราะว่ามีคัมภีร์เดียว แล้วก็เนลคริสต์มาสเนาะเนลคริสต์มาสก็ใส่กระต่ายทองกระต่ายปกติเหยื่อล่อโลดลิงก์จะเน้นลด cooldown แล้วก็เลือดเต็มเนาะแล้วก็ มีแบบเพิ่ม damage โจมตีปกติอะไรแบบนี้ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราจบได้เร็วกว่าประมาณ40ขึ้นไปเนาะเราไม่จำเป็นต้องใส่ลด cooldown ก็ได้แต่นี้เราก็ใส่ลด cooldown ไปแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ตัวของเนลเขาก็ไม่ได้ตรงสังหารอะไรอยู่แล้ว เขาแถมตัวเขาเป็นตีสีฟ้าด้วยเนาะก็ไม่ค่อยได้ช่วยทำ damage อะไรได้อยู่แล้วเนาะ ก็มี3คัมภีร์เนาะเป็น ATK เป็น Critical แล้วก็เป็นพลังป้องกันโบนัสก็เป็นเรื่องของเลือดเต็มแล้วก็เป็น ATK 200เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเหลือเวลาเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งที่ใช้เป็น เนลมากกว่าเพราะว่า มีโล่ เจอมอนหลุดอีกแล้ว มอนหลุดอย่างเยอะ จริงๆแรงมากเลยอะเข็มอะแค่ skill ทีสองทีแค่ทีเดียวก็ บอสก็ เลือดไหลเป็นน้ำ ติดอย่างเดียว มอนอยู่ไหน เดี๋ยวเราลองเล่นทีมนี้อีกสักรอบกันนะคือเก็บมอนไม่ค่อยได้ด้วยถ้าเก็บได้เร็วก็น่าจะแบบ มันน่าจะเร็วกว่านี้ อันนี้มันหลายหลาย wave มอนมัน เหลืออยู่ตัวสองตัวตลอด คือเขาแรงมากเลยดูดิ แล้วมันต้องเหลือมอนเนี่ย โอ้ยมอนอีกแล้วหนึ่งตัว เลื่อนรถว่ะ เลื่อนรถ ไม่ค่อยชิน skill เข็มเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยได้ใช้ แต่มันเคลียร์มอนไม่ค่อยได้อะ ลำบากอยู่เหมือนกัน มาลองอีกรอบ เราเคลียร์มอนไม่ค่อยได้ด้วย skill EX จริงๆมันก็แรงอยู่นะ ว่า ก็ติดปัญหาเดิมๆอะมอน ไม่เร็ว มันจะเร็วก็เร็วไม่ได้สักที ต้องไปไล่เก็บมอน โหถ้าใช้พวกชินจิอากรมาเป็นซับนี่มันจะ โหต้องไล่เก็บมอนอยู่คนเดียวดิ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทีมสักหน่อยละกันแล้วก็ ลองแบบว่า เน้นบัฟดูบ้าง เอาชินเบิกตัวชินจิกับอากรมาดู จริงๆเราลืมอีกอย่างหนึ่ง เราลืมลิงโกะนี่มา เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ลิงโกะนี่เป็นอะไรที่แบบลืมประจำ เอาลิงโกะมาก่อนโกะมูเกนแดงเดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ให้แนวคริสต์มาส ชอบลืมโกะลิงนี้อยู่เลย โกะอยู่ไหน ลิงโกะ อ่ะใส่แทน ปูแล้วกัน อ่ะใส่ลิงเพิ่มเข้ามานะเข็มน่าจะ skill ได้แรงขึ้นอีก เดี๋ยวมาลองใหม่ป่ะ แต่จะเร็วจะช้าจริงก็มอนเนี่ยแหละ กดไม่ติด โอ้ภาพต่างนะแสดงว่ารอบนี้ก็เคลียร์มอนได้ดีเลย กดผิด skill จะเร็วก็ไม่เร็ว แต่กด skill ผิดอีก skill ไม่ออกกดผิดอัน แต่เร็วขึ้น 4-6 เมื่อกี้ถ้าไม่ skill พลาดเร็วกว่านี้เอามา อีกรอบอีกรอบ ตัวมันเยอะใช้มันสักหน่อย จริงๆเมื่อกี้เคลียร์มอนเคลียร์แบบค่อนข้างไหว เนี่ย ไม่มันเหลือมอนไม่งั้นเก็บ skill เมื่อกี้มาได้ รอบนี้ฉะ ลีกับทีมนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าอากรกับ ชินจิมันแรงเคมมันแรงจริงแต่ว่า มันจะไม่ค่อยมีคนช่วยเก็บมอนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวลองดูก็ได้สักตาสองตาจริงๆเมื่อกี้ก็แรงเมื่อกี้มันเล่นได้ดีกว่าเนี่ย 4-6 อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวหน่อยเนาะ ลองมาใช้ ทีมแบบว่า เค็มทำลายล้างคนเดียว นะใส่เป็นอากร แล้วก็ชินจิ จริงๆลิงก์ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ จริงๆของกับลิงก์เนี่ย ก็ จริงๆแค่เอาใส่ไว้ไม่ให้ตายก็พอ ถ้ามันตายมัน buff มันจะหายเนาะไอ้แบบ buff ที่เป็นทีมปาร์ตี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวใส่ตายเกิดอย่างเดียว ของก็ใส่ให้ตรงสีหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่า จะได้แบบมีเลือด ใช้นิดนึง เดี๋ยวใส่ จริงใส่กระต่ายมันก็ได้แหละ กระต่ายตรงสี เอาเสื้อมาแล้วกันเลือดเยอะๆ ลิงโกะมุเกนใส่กับใครระหว่างอากร กับชินจิ ใส่ชินจิแล้วกัน เพราะว่า อากรเขาก็ buff เยอะกว่าเนาะถึงชินจิมันจะมี debuff ใน skill สองก็เหอะ อ่ะลองดู มา ลุย ไม่ค่อยชอบเล่นทีมนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเก็บมอนได้ยาก แต่เคมจะแบบ แรงเวอร์วังแต่ว่าเนี่ยถ้าเก็บมอนไม่ได้ก็จะสภาพ นะ และเลื่อนรถก็รีใหม่ มันเป็นทีมแบบเสี่ยงนิดนึงอ่ะอีกสักรอบแล้วกันไม่ได้ก็ไม่เล่นละ ไม่เล่นทีมนี้ มันไม่มีโล่ด้วยนะ เล่นยากหน่อยๆ คือไม่มีใครช่วยตีมอนได้ ข้อเสีย เอ้า โอ้โห โอ้โห จะลง โอ้ย ไม่เร็วเลย เก็บมอนไม่ได้ ดูดิ คือแล้วชินจิอากรเขาตีไม่เข้าด้วยนะ เพราะเขาเป็นตีสีฟ้าทั้งคู่ ช่วยอะไรไม่ได้เลย กลับไปเล่นทีมเดิมดีกว่า ทีมนี้ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ ถ้าใครเล่นชินตัวของเกมเซียนๆหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้ เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ กลับไปใช้ทีมเดิมดีกว่า ไม่มีโล่ด้วยลำบาก ชีวิต มันจะเศร้านิดนึง มีโล่มันยังพอช่วย เราได้ ไม่มีมันจะ เศร้า ใส่ของกลับเดี๋ยว ลูกเคลียร์ใส่เป็น ใส่อะไรอยู่นะเหยื่อล่อ เหยื่อล่อฮัลโหล ใส่กลับใส่กลับ คือทีมแบบเมื่อกี้มันก็แรงนะ ติดอย่างเดียว เลือดเป็นเลือด ใส่เป็นลิงโกะก็ได้มั้ง มีเรื่องเลือดเต็มด้วยเผื่อเลือดเต็ม อีกคนเมื่อกี้ใครนะเนลคริสต์มาส ใช้เนลคริสต์มาสคือปลอดภัย มีและโล่และบัฟให้ ดีที่สุดแหละ เอาแชทมา เหลือตัวอีก3ใบเดี๋ยวลองเล่นกันดู มันน่าจะทำเวลาได้เกือบ50เหมือนกันนะถ้าเล่นแบบมอนมัน เก็บหมดแมปได้อะ เนี่ย จะไม่ได้เพราะอะไรแบบเนี้ย อ๋อ โอ้ยหมอนแม่งเหลือตัว2ตัว45เมื่อกี้เร็วสุดเท่าไหร่นะ46อ่ะใช้ตัวให้หมดแล้วกันป่ะ เมื่อกี้เกือบดีเลย แต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องหมอน เนี่ย โอ้ย โธ่ ทำไม skill 3กดไม่ค่อยติดป่ะ รู้สึกเองป่ะ พยายามกดแล้วทำไมมันรู้สึกมันไม่ออก มันเก็บบอลไม่ได้อยู่ตรง4-5นี่หลายรอบแล้ว นะรอบสุดท้ายไป โอ้โหเมา จบแล้ว เมาส์ดันไปกดโดน skill EX มันดีไหมเนี่ย แล้วหม่อนแบบไม่ได้ใกล้เลย หนักกว่าเดิมสรุป รอบนี้พลาดตั้งแต่แรกแต่ขี้เกียจแต่ไม่ได้รีนะ ช่างมัน 46 เล่นมา10 ตาดีที่สุดคือ46 วินาทีที่เหลือ เยอะสุดแล้ว รอบอื่นแม่ง เจอมอนเหลือบ้างเล่นอะไรไม่รู้ โอเคก็สำหรับรอบนี้นะก็ คือเค็มอ่ะ มันแรงพอที่จะจบ very hard อยู่แล้วเนาะ เราก็ถ้าเรามีเค็มอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เราก็ไปหาตัวละครมาบัฟหรืออะไรเงี้ยก็ สบายๆ แต่ถ้าเป็นบูโน่เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าก็อาจจะต้องการตัวแบบสมมติมีลูต้องมีลูเคียช่วยมีไอเซนช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบูโน่มันก็ถือว่าเบาประมาณนึงแล้วก็เกรดของบูโน่เนี่ยมันเก็บช้า มันจะแบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ถ้าเกรดมันไม่ทำงานเนาะมันก็จะแบบช้าช่วงเกรดไม่ทำงาน แต่ว่ามันก็คงพอจะเล่นจบได้อยู่เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้บูโน่ไงอะไรเงี้ยมันก็ยัง พอจบได้ แค่ว่าเวลาอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบเร็วมากก็ตัว sup มันก็หลักๆเนี่ย sup มัน ก็มีเนาะแบบลูเคียแบบไอเซนแต่ว่าตัวละครที่เป็นสายโจมตีปกติแล้วมี buff หรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีเนาะแต่ว่า buff เนี่ยมันก็ยังพอไปหาตัวละครสังหารอื่นได้เนาะอย่างเช่นแบบแนวคริสต์มาสที่เมเมหรือตัวอื่นๆที่แบบ เอามาแค่ buff อย่างเดียวเลยก็ได้เนาะแบบแค่แบบเน้นใช้เอามา buff ก็ได้เหมือนกันพวกแบบ ฮิเมะฟิวเจอร์อะไรเงี้ยกันบอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็สำหรับ week นี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย